น้องมาร์ค
น้องมาร์คภาคิน
มาร์คคิน ดิ้นสดเลยแล้วกัน
คุณมาร์คคุณมาร์ค
สนุกดีเหมือนกันนะ
ซื้อหมวกมาร์คมาโดนไอ้ซูชิกัดขาดหมดตั้งแต่วันแรก
ฮัลโหลว่าไงครับ
ฮัลโหลน้องชาย
ว่าไงจ๊ะ
คือไม่มีอะไรเลยเว้ยคือพี่อ่ะไปส่องทวิตเตอร์มาใน GMMTV Outing แฮชแท็กนั่นแหละ
เออ
ก็คือในแฮชแท็กอ่ะพี่อ่ะเห็นแต่เองแต่งชุดแฟนซี
เออ
พี่ก็เลยขำแล้วก็อยากคุยกับเองเฉยๆว่าแบบเออตลกดีอะไอตัวไอ
เออ เอาวันนั้นวันนั้นพี่ฟอยไม่อยู่ตอนเห็นผมแต่งเหรอ
เห็นเห็นแต่ว่า แต่พี่ชอบไอเนี่ยเหมือนเองแต่งเป็นอะไรกอลัมน์ปะ
กอลัมน์เหรอ
ใช่ปะที่มันเป็นเหมือนตาแล้วเองถอดเสื้อ
เออใช่ ใช่ ปั่นนะ
ปั่นปั่น เออ
ออกข่าวเลย
โอเค
แม่งอยู่กับกูตลอดไปจบ
ไปใส่ไปของไป
เออนั่นแหละไม่มีอะไรชอบเฉยๆแบบเห็นแล้วแบบตลกอะแล้วก็ไอ้ที่เองขึ้นไปเต้นเหมือนแต่งเป็นเป็นเด็กแว้นป่ะที่เองขึ้นไปเต้นบนเวทีอ่ะ
อืม อืม อืม
อ่ะอันนั้นอันนั้นอันนั้นก็ได้อยู่นะ
จบเลยอนาคตพระเอก
ไม่ยังไงยังไงเองก็เกิด
digital footprint ตลอดไป
ไม่หายไปไหน
อยู่ติดคงทนนาน
ดิจิตอลบนวิดีโอ
อ๋อ
หมดเวลา
มาคงงงอ่ะ
มาสวัสดีลูก
มาร์คลูก
อ้าวอ๋อ
มาจ๋า
มาอยู่ในรายการรับสายผมหน่อยครับเออ
สวัสดีครับ
มามาต้องขำมาลูกถึงจะชนะแต่มาไม่ขำเลยอ่ะ
อ๋อผม ไม่ขำตัวเองแล้วครับ
มันเกิดอะไรขึ้น
มัน
เลยจุดนั้นมาแล้ว
มาร์ค
inspire มันเกิดอะไรทำไมเราไปแต่งเป็นกอลงกอลัมอะไรอย่างนั้นนะ
ตอนแรกก็ทำสนุกสนุกพอ
อะไร
ตอนแรกก็กะสนุกสนุกเฉยๆแต่พอเห็นว่า
อ๋อสนุกสนุก
เอ้ยลืมคิดไปว่ามันจะอยู่กับเราตลอดไปนี่หว่า
ไม่เป็นไรปีหน้าปีหน้ามาร์คเอาใหม่พี่ว่าน้องมาแล้วแหละ
ต้องไปหนักกว่าเดิมนะปีหน้า
ใช่ต้องไปหนักกว่าเดิม
ปีนี้ตาถลนปีหน้าอะไรจะถลนนะ
ไส้ถลนแหละ
มาร์คมาร์คมาร์ค มีเรื่องจะบอกลูกพี่ซื้อหมวกเรามาไอซูชิมันกัดหมวกขาดหมดเลยอะ
ผมทำจากผ้านะผมไม่ได้ทำจากขนมทำไมน้องถึงกินนะ
น้อง
โอเคไม่กลัวลูกไปนอนเถอะนะเสียงน่าจะนอนอยู่
ครับผม
โอเคครับ
ขอบคุณนะน้อง
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ชาย
นะคะ
เจอกันเจอกัน
ครับ
คิดถึง
ครับ
บ๊ายบาย
เสมอนะจ๊ะ
ผมครับ
บ๊ายบายครับน้องรัก
คุณพาคิน
บ๊ายบายครับ
ผมว่าผมเล่นเกมไม่เก่งแหละ
อย่าลืมกดติดตามช่อง MoreMent ช่องที่มีโมเมนต์ดีๆให้คุณทุกวัน